สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที F C ขนนะบบ่ขลุ่นนะแรงเบิ้ลสุคขู่สุคนเบิ้ทุกหม่องทุกบอลพี่น้องเลยเมื่อี้นี้พนหนาอตากระบะกังพายอยู่ที่บ้านป้าออดพี่น้องเลยเมื่อนี้เดินทางมาหาป้าออดเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กำลมาหอดจอดถึงไปที่เฮียบห้หอยหากำมาหอดเมืมอมอม่อกี้นี้พี่น้องเลยมาหอดแล้วก็บ่ต้องก่อนลายยาห้างพี่น้องไปซี่หรือว่าพาพ่อแม่พี่น้องเฮ้านี่ไปเบิ่งการดำเนินสร้างบ้าน บางออดนี่พร้อมกันเลยพี่น้องนอ้องถัดมาตั้งนี่มาดด็กพี่น้องเลยโอ้โหเพื่อสีเดินทางมาฮอด <c oughs> โดยสบายดีบ้าอย่าี ม่คยว่าคัากปั๊มหมักชีพเลยจัโอ้สังเสีนี่มันสเห็นง่ายกว่าตัวสีขาวรางล่องมันล่องมันสีใหญ่ลื่นแมนแล้วการล่องตัวนี้มันน้อยมันพอดีจูมกับเล็กตะปูเลยนะอ๋องาม,มาะไรพี่น้องวาดนี้ปั๊บหมักชีพเลยไว้ไนนจะโป<อ>รลุกไหอนี่โอ้เห็นแต่รางวันนี้วันนี้มีแต่ตั้งหัววิ ตั้งหัวสวมไปให้อันชองคนนั่นเอาไม้มัดมาได้มัดนึ่งอย่างเนี้ยให้แพ้ให้พวแขกกับบาดรอยบ่โทรมาให้คอยอยู่นักตัวโอ้ยสำนั้นเจ้ามาเพียงนังนไม่ลูกสำนั้นแขวยมาสองมัดเดียวได้เดียวเทะเลว่าจะเอามาหลายคนไม่สำนั้นแม่นแบกแส่นเลยแม่นอยากกินเนืร้อยคอยชื่อมาเนาะไม่สำนั้นขันคอยผู้ขันเจ้าบอกคอยคอยเอามาดอกนี่วอาเดาอีกไปเห็นทั้งหมดสองคนเด้ ยัดจนๆหาปลีออก ơi เป็นดับเบิ้ลโกบอลนะเป็นเปิ้ลกันแบกอ่ะมัจฉรุตัวใดข่อยบ่มื้อบ่ มาแล้วว้าจูง้งามแทพปาออดบ่าหาปาออดก่อนพี่น้องเลยยิ่ไปเปื่อยอยู่นี่นปปี่ไปเปือ่อยไปเปื่อยบันชวนปาออดกาดสบายดีได้เฮือนคักแท้บ้านนี่เนี่ยพวกเจ้าแหละบ้า <c oughs> นนี้นั่น จนว่าสิบัวสาเพื่อนขั้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยงามมาดีบัดแอมแล้วเนาะแต่วันใหญ่นอนหอนก็ได้บัดนี้หาปลาออดอดีจังนะปลาออดหัวยิ้มเบิ่เปื่ยเปื่ยดีใจลนอนก็ได้พวกเจ้าะเลยต่อไปก็ย้ำหนึ่งเจ็ดเจ็ดเลยแล้วเนาะโดยจะบอกเขาจะเลิกไว้ซาสิร์บัวรู้บุญคุณพวกเจ้าะแล้วก็เจ็ดเจ็ดคุณย่าเจ็ดี คนชาวอินีสุดคนโดย,ดยจะเลือคุานีร้โดยต่อไปก็ไม่ต,ต่้ใหดขั้วที่เหลือก็หาปลูกพักปลูกหยาแล้วนอปังออดบัน,เนิเลยเห็ดไปเจ็บจเจ็บจเจ็บ,จบ,จบ,จบแลแม่เห็ดไปเมื่อเล็กเมื่อน้อยนี่แหละเพราะว่ามันยังก็เพื่อนจะได้ไดีปลูกพักปลูกหยาเพราะได้กินนี่แหละคันว่ามันลายก็ขายคันว่าเห็ดลายแห่งดีเหรอวะ เฮ็ดป่อกุ้งปากนี่นะปะเฮ็ดพอได้กินนี่มเขาเปิ้าลกันเพอ่์กับเป็นน้ำได้แม่นขันไอ้หนองกับยังคือจะได้เนาะตักถ่วนท่วนโน่นโบได้อันนั้นนะน่าจะมีมั้งแกพ่อเจเชวนก็แบบปลูกพอได้กินนี่แล้วปลูกพอได้กินพอบ่ได้ซื้องูนี่ก็โอเคแล้วป่ะมะเขือมะเขือแนี่ยสองต้นเสียต้นนะแมน แนวละนานสองนานนี่แล้วคือพักบัวพักกาดจามปูง,ง่ายดอกงามเดือนในงามหนาวนีน่มันถึงงามพี่น้องไอ้ลูกพักอะมันสีบกพ่อยมีโลคพัยาดมาเบียดเบียนลายปันไดเนาะปลาอดัดหนึ่งเขากินตอนได้นะ่ะตอนเที่ยงตอนเทียเ่ยงหรือว่าหนึ่งหากันหนึ่งนี่บอกแต่าาสาวหุ่นบาได้หนึ่งเดบ๋ว่าทำบะไรไ,ไปเสียบาง เลยแบบหนึ่งมือเศร้ากุ้มมือแรงหนึ่งเธอหนึ่งแหลกุ้ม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 มือแรงเลยแมนแมนบอหนึ่งต่อยอันนี้ยังว่ามีทั้งชุมลุงเพิ่นมาเห็ดเรียกอยู่นี่เนาะขั้นเพิร์มมาอะไรก็สิสมอยแล้วบ่านนี้มาแกก็แน่เล็กแ่เต้งอยู่คอเก่าเหตุไปจากที่แล้วเนาะ ทรัพย์เงาขาหุ่นไปที่แ้่บริเงาได้กตนแบบชีวิตเขามันใส่พเดียอยู่แล้วมันใส่มาจนว่ายจนว่าจะขอนค้นเนาะบอกสิซะพี่น้องเลยเขาเคยอยู่แบบลําพังเลยเขากับพออยู่ไปเนาะปะจริงๆมักอยู่้เดียอยู่แล้วเขาคนได้เลยจ๊อบเลยมักอยู่แบบสงบบบกมักอยู่สบายบริยาก มาคนหน ER. ึ ona, ่งสองคนมาร่วมมันได้ขนมาหลายๆคนนีมดไปเลยนั่นคนหน้ายไปออกหอยนี้เลยนะเป็นชิดเป็นเศร้าเลยมันเสียงหอยหอยแต่จักมันเสียงไฟเสียงยาอะไรมันบักเนี่ยหอยยางนี้เนาะนอกจากว่าเป็นเวียกเป็นงานแนวจะเป็นเราบอกไปสร้างเนาะสางนเพื่อนสา้อะไรสานนี่คคนเยอะๆเราเดียวหอยลงนี้เลยนะอืมเดี๋ยวเดี๋ยาวมันก็เปล่าเมื่อเนี่เมื่อไหร่ ยอกเขามันบวมหนักแบบนี้ว่าะปัญ่าแบบนี้วามันถึงมมัาวันนี้เคยอยู่หลายคนเลยหน่อยคนกับเชงเอาเนแหละตอนยืนตะบิดนี่บอกคือเก่ามันอยู่มันมานานมันสิ้นเลยมันลึงกล่เนาะมันชินแล้วอยู่จนชิ้นอยู่จนชินเลยอยู่ผูเดียวมาจนชินแล้วพี่น้องเลยโอ้ยเจ้าจิบอะบุกกระจายเป็นซ่านนี่แหละ มาดีได้แค่ดีใจมาดีแค่สบายคือว่าครั้งแรกในชีวิตเบิบร์ตป่าทั้งน้ำบาดาลทั้งเฮือนแะไรก็ได้ได้ตะนางมาอ้อมบัวแต่กระจกกระยานเลยครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิตได้ก็ไปคิดเองได้บวกคัคิดบวกคัฝันว่าสิมีวันนี้เป็นว่าเริงสิงอย่างไปแบบนรรั้นแหละแบบว่าจีได้ร้นนั่นแท่านั้นจนเท่นี้ เก่าอะไรว่าสิอาศัยชนนำญาติพี่น้องคนลึงขึ้นคนเคยไปแบบโบมีจุดหมายนะเนาะอะไรกันโบนึกบผ่ันบ่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีวันนี้ในชีวิตใ่ายกนมีวันนี้แล้วไม่ิคนใจลยซาสิัคอมู้คมผูซึกกจังได้บัตรนี่

อนุลายปันนี้เราบ่เคยคิดบ่เคยฝันบ่เคยนึกว่าจะได้แบบนี้แบบนี้สิ่งนี้ถ้าภูมิใจตื่นตันใจดีใจแห้งเขาจุ่มเฮาเองทีมงานจุ่มเฮาผูกเป็นจาพานบุญยังดีใจน้นแม่แม่เฮายัางดีใจได้ทีว่ามีผู้รักผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสวยเหลือคนทุกคนยากคนอนาถาเนาะให้มีบ่นอยู่บ่นเศร้าให้มีบ่น้นนะนะพี่น้องทางทีมงานก็นดีใจนําังะฟัง บางข้างบางข้าวเพราะเราอาจมีเชื้องชาเนตกับตามลูกแล้วเป็นเนาะแม่นเล่ากับอนุลายแล้วอะนะบางเทือบัดผู้เดียวอย่างทีนะนเฮ็ดนันเฮ็ดนี่บาดตัางเทือบัดจับตัวนั่นบัดบิดตัวนี้จับตัวนี้บัดบิดตัวนั่นเดินม,มากาากับซีโม่ครูคนแรกโดยประการเมียนี่เมียนี่เท่านั่นเท,ทนี่เท่นานัาาา่นเท,ทนี่ร่างวาาสวยร่างบวง บ้านนี่ตื่นเลยที่จะวามฝันนะเพราะว่าบ้านกนได้ขึ้นอยู่แล้วก็จังว่าให้ตื่นนี่นะพี่น้องเลย <c oughs> แต่มาตอ,ตอนก้อนนั่นนั้นป้าอ,อดจังว่ามานั่งคิดนอนคิดคือความฝันว่าสันแต่ตอนนี้แมนเรื่องจริงบม่แมนเรื่องฝันเด้อพี่น้องป้าอัดแต่ต,ตื่นแน่นอนป้าอ,อดตื่นแล้วเพราะว่า,วาได้ขึ้นอยู่ดนแล้ว,วมันจิตไป ทุกพี่น้องยินดีใจยินดีใจมาบ้านนี่ติเดเรือกันยังเวลาไป,ไประเด็นน้องปังอดบ้านนี่ไวอะไรพี่น้องว่าของใครขาดกันนี่ว่าอีกประมาณสามมือว่ะแต่ว่าย่านชีบฮอสสามหมืน่นี่มือหนี่มือหนี่บางที่มือนี่เพราะว่ามันชีสาในเห็นเ็ดประตูนั้นแนวหนึงว่งวลงลัอนี้ลูกเราไั่ใส่ ก็มีโอมีโอกาสเป็นไปได้มี่จใจข้าแห้งเลมือเนานะนเ้าเนาะแล้ตอนี่บริเินี่หมดแรเพราะว่าลูกลูกเราเป็นสร้างบดงานมืออื่นนี่มืออื่นนั้น ปุณิยังเตะแสงแสงโจมมาแต่สว่างได้เก่งปุณมียแล้วอหายเมียจังไหนเรายังไม่อยากได้เนาะแล้วว่าอยู่ผู้เดียวสบายใจเป็นโสดดีเราว่ะเราว่าเป็นโสดดีชีพายก็ได้สบายไปทั้งใดกับปุณิพยถามหาอีกอ๋องามแพงงามแพงพี่น้องเลยหลังการงานสร้างนี่ฮะ ดอดอะไรไว้นีเนาะผอลุงตัวจาดเข้าเดียวน้องเลยแล้ไวลไว้แล้วไว้ปั่นปลาอดนี่งามอีกพี่น้องเลยงามแมนแมนอ๋อมสางดีสีเขียวอ่องต้องมาเน,นี่ยฮะงามปัญญ่นยัง คากรีดีใจนะปังอดพี่น้องเลยขันเบาขันไพ่นี่ถป็สะพานบุญน้ำทิ้งงานหนี่ก็ยังดีใจเฮงแล้วพี่น้องเยเห็นปังอดได้นี่แล้วปังอดนี่ได้แล้วดีใจที่สิเป็นไปบ่ได้พี่น้องเลยไม่แดกพี่น้องเนาะ ขอ,ขอ,ข,อขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณน,น้ำพุรลกุหญ,ญายใจดีอะไรพี่นอ้องเลยที่ส่วนเหลือปลาออดหายปลาออดได้มีในวันนี้เนาะก็ขอหายทางพุรลกุญญายคนณจงด,ดีมีแห้งพี่นอ้องเลยความเจ็บอยาได้ควา,ามข้อยามีร่ำรวยเงินคำชีวิตการงานกับราบรื่นอยู <Cream y. S 1> ด่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจไปทางใดกับเดินทางด้วยความปลอดภัยเดอ้อทางเอื้อจูรี่เพื่อนพี่น้องเลย นำใจยิงไงให้หลังมหาสมุทรทางเอื้อจุลีนี่ก็ดีเป็นคนจิตใจดีนำใจงามแถมยังเป็นคนงามอีกพี่น้องเพิ่นช่วยมากนี่ก,ก็้ลยบอลหลายที่ได้พี่น้องเลยสวยคนถุกคนยากคนอนาถาบอมีบอนผักบอมีบอนอยู่บม่มีบอนเศร้าหรือว่าบอมีอันจะกินอะไรพี่น้องไอ้บางบอนกน็เพิ่นช่วย เบื้องต้นก่อนเป็นข่าวเป็นน้ำกะมีหลายพี่น้องเนาะมาทางป้าออดนี่ต่อไปก็มีแต่เห็ดหัวเห็ดหัวแล้วคือสิสมบูรณ์พี่น้องเลยบน้ oh <boy. S 1> ไปตัดน้องใหม่บอมานี่ oh <boy. S 1> นุมรอพูุไปเนาะ เออเจ้าพ่อจไปยงเม่อมาสายกพอพอจังไปว้เนี้ยนีฮะสีแล้วนี่ด็คนเดียวกระบแล้วเนาะข้ากาลีขวบว่าเนาะมันแอมแล้วเฮงามบมานี่พี่น้องเลย คักค่ะค่ะพี่น้องเนาะบ้านปลาออดค่อยนึกว่าห้านขายน้ำปั่นบ้านนี้ฮะจะหัวเบาลิ่คนแขวนนึกว่าห้านขายน้ำปั่นจะบอสนึกว่าคืออลังการแท้เดี๋ยวมาจะผูกเขียวแ่มเบ็ดหน้าตางไปนี่ว่าเมนเมนค่อยคิดว่าขายน้ำปั่นแท้ๆท้บ้นดีวะ

เอาทช่บอแม่อ้ตัดเอาว่านะอ,อะตัดตัวทั้งนั้นเ่ยจะบทว่าัะฉันนะะเอาเ็แผ่นเดียวเลยเลยอ๋อเนื่นแมันก็ได้ตัดดีก่าบอแม่เาว่าเพราะว่ามันแหกมันแหกเยับเล,บเลมันขายนใส่แผ่นชันนลว่ะ mẹ ừ, nói rồi cài, rồi bảo tụi mình ăn nói thì thạo nữa đấy, còn tôi sẽ trở lại. Mẹ nát tôi sẽ trở lại rồi. Bạch tướng nghe giờ ăn nó sạch mắt làm gì nữa hì. Mẹ bảo đó. Mẹ bảo con nghe bảo. Con đang hẻm chạy giàu giàu đấy. Con đang chạy hẻm giàu Ôi chị hẻm chạy, hẻm chạy chạy cho nên hẻm tập trung đâu rồi nó, nó lưng trai rồi nó. Mẹ mẹ. เขาเรียว่าขายน้ำปั่นเนาะขายน้ำปั่น่ขาว่าจยางไรมันก็ได้แห้งดิเก่าเาว่ามันพนอนเรนี่มันมันเหลือแ่ไนเนาะม่เหลือนเจ้าหนี้ล้หลานเอเอามีตั้นนี่นี่บอกว่าา้าน่นขายขายน้ำปั่นเจออดต่อไปนี่เนาะคือขากดีเ้ ไมูขายรถ้าไก่ทางนี่ถ้าไก่ทางนี่ขัดเนาะัวสั่นนี่้เดางนเยังมีอยู่มีมีหลายอยู่ตัวสันตัวสั่นยังหลาอยู่หรือว่าแสงแขนยาวแ้เ่าตว แล้วแผ่นสันตุนเก็บใส่เนาะันจำงอ่กอหนเด้ขาดคือกตันลตันลเตยอตัอมันหลายเนี่ยใช่อยู่เนาะฮะมเสียมเสียหายับลายเนี่ยใช่แม่นมันขัดดูแล้วเนี่ยฮะ ว่าสวยงามพอสมควรทุกอย่างมันได้แบบตากันสองกระสีแลมันกัโอเคตรงตัวเนาะสร้างก็เส็ดสบายสิครับย่างกรสีนี่มันหมมือไวขึ้นแม่มันสิแข็งกว่า น้ามาะีรได้บุ๋ยคอยนึกว่าห้านขายน้ำปั่นโดยสบายดีแม่นงามงๆพี่น้องบ่แมแนว่าตั้งยองไหนตังงามงามเลยแม่นเดี๋ยวมาไก่นึกว่าห้านขายน้ำน้ำกาแฟนุ่มคักคัก พี่น้อำเดขักอาลีพี่น้องเลยจุดยอดจุดยอดบึงดักงา งามอลีเดอ้อพี่น้องเด้อประมาณว่าย่องเลยนี่ฮะตัางออกแบบพอดีเหมาะพอดีสมช่วนยพี่น้องเลย ปาออดบานไก่จะแรวแล้วพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องลิปนี้ก็หลายนาทีพอสมควรจงเลยกากฟเพราพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเลยผิดพลาดประการใดขอโทษขอพนันในกเที่กลับมาเบิ้งมาสมเบิ้ร์สกูสุกคนสำหรับลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องไว้พอกันมาในคลิปต่อไปสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ